สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับโตสนะครับ รายการที่จะพาคุณไปกินกินแล้วก็กินครับผม อ่า วันนี้ครับเรามีเมนูเรามีของอร่อยอร่อยมาบอกต่อกันอีกแล้วนะครับ ผมเป็น Pejoy นะครับ สองรสชาติด้วยกัน นะครับโอ้โหเขาเรียกว่ายื่นมาทีเดียวนี่แทบจะบังหน้าผมอยู่แล้ว นะครับ ใหญ่มาก <laughs> เป็นด้านด้าน ขวามือด้านซ้ายมือคุณผู้ชมนะขวามือผมนะสีน้ำตาลนะครับเป็นรสเบลเยียนช็อกโกแลต เบลเยียนนะครับก็คือคนสัญชาติเบลเยียมเขาเรียกเบลเยียนช็อกโกแลต นะครับผมแล้วก็ด้านขวาครับเป็นวานิลาฮอกไกโด milk นะครับผม milk อ่ะอ่า milk milk ถูกแล้ว <laughs> เขียนจากภาษาญี่ปุ่น โอเคฮอกไกโดวานิลาฮอกไกโด milk นะครับก็มันลายญี่ปุ่นนะครับเบลเยียมกับญี่ปุ่นมาเจอกันครับ แล้วด้านหลังครับโอ้โหฉากสวยๆครับ นี่ โอ้โห เห็นแล้วอยากไปเที่ยวกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับเบลเยียมก็ตึกสวยๆส่วนญี่ปุ่นก็เป็นออกแนวภูเขาไฟฟูจิอะไรอย่างนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองกินกันเลยดีกว่าครับสองแบบสองสไตล์ออกใหม่ นะครับแล้ว นอกจากจะกินไม่พอเรื่องของเรื่องผมจะโปรโมทอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเขามีแบบสิบบาทด้วยนะเผื่อแบบคนกินแบบไซส์กล่องใหญ่เมื่อกี้กล่องละยี่สิบห้าบาทไม่ได้ยังมีไซส์กล่องเล็กๆโอ้ยด้านนี้ด้านนี้ <laughs> ขอโทษทีด้านนี้นะครับโอ้โหแล้วด้านหลังก็เหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นไซส์เล็กแค่นั้นเองอ่ามาฝากด้วยนะกล่องละสิบบาทเองนะครับ นะลองไปหาซื้อกันได้ลองมาหาซื้อไปรับประทานกันได้นะครับ อ่ะเก็บก่อนนะ โอเคโอ้โหใช้เวลานานมาก อ่ะโอเคครับคราวนี้มาเปิดกินกันเลยดีกว่า นะครับสองรสชาติเป็นสไตล์เบลเยียนช็อกโกแลต นะครับก่อนนะครับ นี่แล้วด้านหลังเป็นอย่างนี้นี่ โอ้โหเห็นครึ่งหน้า <laughs> ปิว <laughs> นี่นี่ด้านนี้ด้านนี้ อ่าเห็นชัดๆไปเลยสไตล์เบลเยียนช็อกโกแลตนะครับ โอ้โหรูลมเหลือเกิน นะนี่ครับ จะเป็นอย่างนี้โอ้โทษที <laughs> ปิวเรียบร้อยอ่ะนี่ครับ ไส้ช็อกโกแลต กินสดๆ ครีมเน้นๆช็อกโกแลต นะครับ เข้มข้นสไตล์เบลเยียม เด็ดดวงมากๆบอกไว้ก่อนเลย น้ำหนองมันถ้าใครชอบช็อกโกแลต ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ เข้มข้นแบบมีสไตล์และคลาสสิกมากๆบอกไว้ก่อนเลย อร่อย ทีนี้มาลองดูทางฮอกไกโด milk กันบ้าง แล้วมีวานิลาด้วยนะ โอ้โหวานิลายังฮอกไกโด milk อีก จะหวานมันขนาดไหนนะครับ ลองดูกัน แต่ว่าแท่งตรงเนี้ยจะคล้ายๆ cookie and cream นะแม่สมัยก่อน Pejoy นี่ครับ โอ้กลิ่นหอมมากๆ ครับ มันจะมีความหวาน อื้อหือ หวานแบบ หวานจนแบบ อื้อหือ รสชาติตรงคล้ายๆนมอัดเม็ดรสหวาน อ่า แต่อร่อยไหม อร่อย อือหือ คือครีมนี่ดีงามมากๆ นี่ครับ อือหือ ครีมเน้นๆ นะครับ นี่ Pejoy อันนี้ อ่ะ ลู่ลมหน่อยไหม ลู่ลมดูดิว่าลู่ลมขนาดไหน <laughs> วางแทบไม่อยู่ นี่ครับ รสวานิลาฮอกไกโดมิล <laughs> หล่นแล้ว ในด้านนี้ ด้านนี้ นี่โห ได้ดูวิว ภูเขาไฟฟูจิด้วยนะนั่นน่ะ โอ้โห สุดๆ อร่อยครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้ อยากชิมมากกว่านี้ ไปหาซื้อกันได้ตามร้านสะดวกซื้อ สะดวกซื้อร้านไหนคุณก็ไปซื้อ ทั้งหมดนี้ก็คือกินกับโต๊ดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สะกดไม่ยากครับ T O Z E C H A W N E L Toze Channel เหมือนเดิมสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ